<laughs> เมธเมธที่ตารีเมธิตารีบอกแม่ เมื่อวานแม่ก็สู้แอนโทได้นะ <laughs> มันมันก็คนชอบเราก็เยอะเนาะในนั้นสมมติว่าพันคนอ่ะก็ชอบเราอ่ะ เก้าร้อยอีกร้อยหนึ่งก็ไม่ชอบเราก็มีพวกไฮโซมันมองเราแบบรังเกียจมันมองอย่างนี้เลย มันแต่งชุดชุดแขกไปเลยนะพวกพวกไฮโซอ่ะมันรับไม่ได้ พวกไฮโซไง เพราะว่าคุณชูชัยอ่ะเขาขายเพชรก็จะมีพวกไฮโซทั้งนั้นแหละที่ซื้อ คนธรรมดาก็ไม่มีใครซื้ออยู่แล้วจริงไหมอ่ะ ใครจะมีเงินไปซื้อ นี้เขาก็ขายพวกไฮโซไฮโซเขารวยไง เขาก็ซื้อ ช้อปปิ้งเพชรเพราะว่าเขาซื้อแล้วเขาก็ไปเก็งกำไรไปขายต่อได้ไง เนี่ย บางคนอ่ะเขาก็มองลง มองแบบรังเกียจเฉยเมยบางคนก็ชื่นชมเพราะเขารู้ว่า เราทำตลกให้ดู ทำตลกตลกสนุกสนุกให้ดูเพราะว่า มันเป็นแฟชั่นโชว์เนาะมันคือความบันเทิงร่าเริงจริงไหมอ่ะให้คนดูสนุกสนุก ให้คนไปดูแล้วสนุกหัวเราะบ้างอะไรบ้าง ไม่ฉีกกฎที่ว่าต้องแบบ ต้องเดินแบบสง่าผ่าเผยไงก็ ก็แบบตลกตลกบ้างเพราะว่าฉันก็แก่แล้ว ฉันเนี่ย ฉันต้องหกสิบห้าแก่ที่สุดในบรรดาในงานพวกนั้นที่เขาไปกันน่ะ มีฉันแก่ที่สุดแหละเข้าใจแล้ว หกสิบห้าแล้วจะไปพูดว่า สวยเท่าแอนโทเนียมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่เราก็พูดให้มันตลกตลกให้คนฟังแล้วหัวเราะ ถ้าคนที่เข้าใจเขาก็รู้ก็สนุกสนุกกัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากเอาแบบสนุกสนุกสนุก ชามะนาวอุ้ย ชาแม่ชงไง แล้วมันก็ มันละลายไง วันนี้เหนื่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะนั่งนั่ง นั่งพักผ่อนบ้างหาเอกสารบ้าง หาทั้งวัน หาเอกสาร สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว หูฉันอะหูเจ็บมากฉันก็เลย ใช้ยาหยอดหูหยอดไปหลายรอบแล้วเนี่ย หูเจ็บมาก มันระคายเคืองตั้งแต่วันนั้นที่ไปเขาใหญ่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ทายาจน เมื่อวานซืนทนไม่ไหวก็ให้เขาซื้อมาให้ สามขวดสองขวด อ่ะเฉลิมชัยได้เป็นหัวหน้าพรรคนะ มาดามเดียคุณสมบัติไม่ครบก็ไม่ให้เข้าชิง เดชอิดมาตามนัดนั่งเลขาตั้งสิบสามรองหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยปิดเกมประชาธิปัตย์สตอรี่ คนลาออกเยอะเลย มาดามเดียร้องไห้เลย คุณสมบัติไม่ครบเขาไม่ส่งเข้าชิง บารมีนางยังมีไม่ถึงไง <laughs> นี่อิ๋วบอกเมื่อวานคุณแม่สวยมากดูแล้วมีความสุขค่ะได้ยิ้มได้หัวเราะเป็นธรรมชาติมากๆกว่าก็ทำตลกตลกไง ทำตลกเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่า อีกอีกพวกอื่นเดินเขาต้องทำแบบ นางแบบเพชรแบบแอนโทเนียอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่ต้องฉันชี้เลยนี่ไงนี่ไง <laughs> อ่ะมาดูหนูรัต ทำหน้าใหม่ ยังบวมอยู่นางยังบวมอยู่ ตัดแล้วนางน่าจะพูดชัดขึ้นน่ะ นางผ่าตัดหน้าไง นางพูดไม่ชัดผ่าตัดแล้วนางจะพูดชัดขึ้นหรือเปล่า เมื่อวานไงแม่ขอ cotton bud มันคันก็เลยขอ cotton bud ช่างแต่งหน้าแล้วแคะออกมาโอ้โหเช็ดแรงไปหน่อยอะแคะแรง อืมนี่ไอ้นี่มันบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขึ้นแค่สองสามบาทยอมรับว่าผมไม่สบายใจถึงอยากใช้เวทีนี้สื่อสารไปถึงและขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องแรงงานอย่างที่บอกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นสองสามบาทซื้อไข่ลูกหนึ่งยังไม่ได้เลย อีเมทิตารีบอกฉันสู้สู้แอนโทเนียได้ <laughs> บวยเชษฐวุฒิสุดทรมานป่วยเป็นฝีที่ตับจนติดเชื้อในกระแสเลือดแบบไม่ทราบสาเหตุลั่นถ้าจะตุยก็ตุยไปเลย พูนทรัพย์มากมายว่าชีวิตแม่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ก็หกสิบห้าเนาะเดี๋ยวก็ตายละ จะไปทำดัดจริตเป็นผู้ดีเดินแบบคุณหญิงคุณนายแล้วก็ มันไม่สนุกอ่ะคนมันไม่หัวเราะเราก็ทำตลกให้เขาหัวเราะไปเลย เออ สี่ครูสองรุ่นพี่ ล่วงละเมิดนักเรียนสามคนคุกตลอดชีวิต ตอนนี้ตะก้องไม่ได้มาทำงานแม่ก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกเขาไปสัมมนาไปกระโดดร่มด้วย อ่ะมาดามเดียเปิดใจหลังพลาดชิงหัวหน้าประชาธิปัตย์ลั่นแสงแห่งการเปลี่ยนแปลงยังไม่เกิด ถูกสกัดไง เขาไม่ส่งเข้าชิง ถูกสกัด อ่ะมาดูฉันซื้อลอตเตอรี่ มาดูแม่ซื้อลอตเตอรี่ เพิ่งซื้อมาตอนกลางวันนี้เองอ่ะ เดี๋ยวจะอธิบาย เดี๋ยวบอกทำไมแม่ซื้อสามสามหนึ่งอีก เลขชุดห้าใบเลยนะเลขหน้าศูนย์เจ็ดวันเกิดพระองค์พานะเกิดวันที่เจ็ดธันวา สามสามหนึ่งเนี่ยคือ หลักกิโล หลักกิโลสามสามสามหนึ่งคือหลักกิโลที่รถทัวร์ที่ตายสิบสี่ศพอ่ะ ที่รถทัวร์ชนน่ะ ด้านซ้ายอ่ะแล้วตายสิบ สิบสี่ศพฉันเลยซื้อหลักกิโลสามสามหนึ่งส่วนสามสามศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นทะเบียนรถ ส่วนเลขหน้าสี่สี่เนี่ยอายุพระองค์พา อายุพระองค์พาไง สี่ห้าแล้วก็ลดไปแต้มหนึ่งสี่สี่ เนี่ย ใครจะซื้อตามก็ได้นะอันนี้รถรถทัวร์ที่ชนไงที่ว่าตายสิบสี่ศพอ่ะเห็นข่าวหรือเปล่า อ่าเปิดทีมราน ประชาธิปัตย์ยุคเฉลิมชัยเดชอิศสมใจ ได้นั่งเลขาประชาธิปัตย์ส่วนขึ้นรองหัวหน้าสิบสามคนตันจิตพัฒน์ขึ้นด้วยดรเอด้วยนะ ตอนนี้ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเลยนะ ทางพรรคเขาก็สกัดมาดามเดียเขาไม่ให้มาดามเดียเขาไม่ส่งเข้าเข้าเข้าชิงหัวหน้าพรรคจะไม่ส่ง แก้มบุ๋มปียดาสวนกลับเพจดังหลังเขียนพาดพิง แต่มีแต้ม นิชยาบอกแม่ซื้อเลขอะไรคะโอ้ ซื้อเยอะอาจจะให้ดูมือถือไปไหนแล้ว เดี๋ยวดูที่ซื้อไปกี่ใบแล้วมันจะมีข้อมูลอยู่คุณผู้ชม อ่ะมา ให้คุณผู้ชมดู อ่ะ นี่ค่ะ มันจะมีข้อมูลนะมันจะขึ้นมาเลยนะอ่ะซื้อไปยี่สิบเก้าใบสามออเดอร์งวดวันที่สิบหกเห็นไหมคะ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ วันที่เก้าคือวันเนี้ย สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดบ่ายสองโมงครึ่ง อ่าซื้อไปเจ็ดใบห้าร้อยหกสิบบาทเนี่ยก็จะมีเลขโชว์เห็นไหมแคปเลยแคปเลยเผื่อใครจะซื้อตาม นี่แล้วก็อันนี้ก็แม่ซื้อสิบสองใบวันที่เจ็ด อ่ะให้ดูเลย นี่ ศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดนี่พระองค์พานะพระองค์พาเกิดวันที่เจ็ดธันวาคมเลขหน้าอายุพระองค์พานะสี่ห้า นี่ แล้วก็เลขหลังนี่สี่ห้าก็อายุพระองค์พาเลขหน้าก็เป็นวันเกิดพระองค์พาวันที่เจ็ดธันวาเห็นไหมป่ะแม่ซื้อเลขชุดไง แล้วก็อันนี้ห้าสองหนึ่งพศเกิดพระองค์พานี่ไงสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เลขหน้าเป็นวันเกิดพระองค์พาเกิดวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยแม่ซื้อเลขชุด และอันนี้ก็ซื้อสิบใบ แปดร้อยบาท ซื้อวันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะมีเขียนวันที่หก เวลาบ่ายสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เนี่ย หกเจ็ดหกเจ็ด ปีหน้าไง สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไงแล้วก็เลขหน้าสองสามคริสตศักราชส่งท้ายปีเก่าสองพันยี่สิบสามไง แล้วหกหกก็หกหกนี่ก็ส่งท้ายปีเก่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกไงเลขหน้าสองสี่ก็คริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ไงปีใหม่อ่ะ เนี่ย เลขชุดเลยเลขชุด แม่ซื้อเลขชุดไง เออ แล้วนี่สองสามก็คริสตศักราชสองพันยี่สิบสามส่งท้ายปีเก่าเลขหลังเลขหน้าคือสองพันห้าร้อยหกสิบหกไง ส่งท้ายปีเก่าไง เลขชุดเลขชุด แล้วนี่ก็ สองสี่ต้อนรับปีใหม่ไงคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่เลขหน้าเก้าหนึ่ง เลขมงคลเลขมงคลไง ใช่ไหม เก้าหนึ่ง รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบไง เพราะว่าวันที่ห้าธันวาคมเป็น รัชกาลที่เก้าวันวันคล้ายวันเกิดรัชกาลที่เก้าเนี่ย เอมมี่ไม่เคยผิดใจกับเสือเสกการเตรียมร่วมงานกันในคอนเสิร์ตเสกโลโซ ไรอินนะ ตอนนี้เคยได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการของเสือเสกการทายาทร็อกสตาร์ชื่อดังเสกโลโซแต่ต่อมาก็ถูกนำชื่อและเบอร์โทรศัพท์ออกจาก ไอ จี สำหรับเอมมี่แม็กซิมและเอมมี่อมรวันทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าถูกปลดออกหรือไม่ สวัสดีค่ะสุวรรณาแต่มิแตมสวัสดีค่ะ สาธิตสวัสดีค่ะ สงสัยเอมี่ออกจากคุกแล้วบ้างเพราะว่าศาลให้ให้ไปติดคุกหกสิบวันไงนางคงติดครบแล้วล่ะคงออกมาจากคุกแล้วล่ะ อภิสิทธิ์น้ำตาคลอประกาศถอนตัวชิงหัวหน้าพรรคและลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลังพูดคุยส่วนตัวกับเฉลิมชัย เฉลิมชัยเขาคงขอร้องบ้างว่ามึงเป็นมันให้พวกกูเป็นบ้าง เนี่ย ขอเป็นบ้าง เพราะว่าพรรคตกต่ำมากเลยไง แทบจะสูญพันธุ์เลยประชาธิปัตย์ มาดามเดียพาดชิงหัวหน้าประชาธิปัตย์ที่ประชุมรับรองไม่ถึงสามในสี่ ค่ะ